สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนของครูสุเลยนะคะ มาวันนี้เรามาเจอกันในวิดีโอการเรียนการสอนนะคะ วันนี้เราจะไปเรียนเล่มร่องรอยและ สมุดเล่มสีเขียวกันเลยนะคะ เราไปดูสิคะว่าในเล่มร่องรอยนั้นเราจะเรียนหน่วยที่ 4 อวัยวะภายในของฉันเรื่องที่ 1 สมองของฉันนะคะ เด็กๆสมองของเรานะมีหน้าที่ควบคุมและสั่งการเคลื่อนไหวพฤติกรรมต่างๆเลยนะคะลูก หน้าที่ของสมองนะคะยังมีเกี่ยวข้องกับการรู้ อารมณ์ ความจำ การเรียนรู้การเคลื่อนไหวและความสามารถอื่นๆที่เกี่ยวกับการเรียนรู้ สมองของคนเรานะจะเป็นหยักๆเลยนะคะลูก สมองมีความสำคัญกับตัวเรามาก ดังนั้นเราต้องควรรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และครบ 5 หมู่ เพื่อนำไปบำรุงสมองให้แข็งแรงและเกิดความจำที่ดีนะคะ เด็กๆคะวันนี้เด็กๆนะคะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 25 นะคะ หน่วยที่ 4 อวัยวะภายในของฉัน เรื่องที่ 1 สมองของฉัน เด็กๆฟังโจทย์เลยนะคะ เด็กๆฝึกเขียนและฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์ อักษร P และ Q มันจะมีให้เด็กๆนะคะ คัดทั้งตัวพิมพ์เล็กและตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ เด็กๆดูในรูปภาพนะคะ และเด็กก็คัดตาม ต่อมาเด็กๆก็เปิดไปหน้าที่ 26 นะคะ หน้าที่ 26 หน่วยที่ 4 อวัยวะภายในของฉัน เรื่องที่ 1 สมองของฉัน เด็กๆมาดูนะคะ เด็กๆนับภาพอาหารที่ช่วยบำรุงสมองและระบายสีภาพที่มีจำนวนมากกว่าในแต่ละข้อ เด็กๆมาดูข้อที่ 1 กันก่อนเลย ให้เด็กๆนับนะคะ เด็กๆมาดูช่องปลากับช่องไข่ เด็กๆมาดูสิคะ ปลาเรามีกี่ตัวเรานับไปพร้อมๆกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 ปลามี 8 ตัวใช่ไหมคะ ให้เด็กๆเขียนเลข 8 ไว้บน ช่องสี่เหลี่ยมเลยนะคะ ต่อมาเด็กๆไปนับไข่เรามีไข่อยู่กี่ฟอง 1 2 3 4 5 6 มี 6 ฟอง เด็กๆก็เขียนเลข 6 ไว้ด้านบนสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วเด็กๆมาดูสิคะว่าปลากับไข่ มีอันไหนมีจำนวนมากกว่า เด็กๆก็ระบายสี ใช่ไหมคะ นี่คุณครูก็ระบายสีปลาแล้วนะคะ เพราะปลามากกว่าไข่ เหลือข้อที่ 2 ข้อที่ 3 และข้อที่ 4 เด็กๆนับนะคะจำนวนให้ถูกต้อง แล้วก็เขียนจำนวนไว้บนช่องสี่เหลี่ยม เด็กๆจะได้ไม่ลืมนะคะ และเด็กๆมาดูด้านล่างนี่ค่ะ เด็กๆดูตัวเลขเปรียบเทียบจำนวน 2 จำนวนแล้วเขียนเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง มาดูข้อที่ 5 เลยนะคะ ตัวอย่างสมองคนเราเด็กๆเห็นใช่ไหมมีตัวเลขอยู่ในสมอง สมองข้างหน้ามีเลข 38 กับสมองด้านหลังมี 35 เด็กๆว่า 38 กับ 35 เด็กๆว่า เลขไหนมากกว่า เด็กๆก็ ใส่เครื่องหมายนะคะ มากกว่าลงไป เครื่องหมายมากกว่าก็คือสัญลักษณ์คือให้อ้าปากไปกินในตรงที่มากกว่านะคะ คุณครูว่า 38 ต้องมากกว่า 35 คุณครูก็ใส่เครื่องหมายมากกว่า ก็คืออ้าปากไปกิน 38 นั่นเองนะคะ ลูกๆ เหลือข้อ 7 ข้อ 6 ข้อ 7 ข้อ 8 ข้อ 9 ข้อ 10 เด็กๆก็สังเกตดูตัวเลข อันไหนมากกว่า เด็กๆก็อ้าปากไปกินตัวที่มากกว่าเลยนะคะ ต่อมาเราไปเรียนในสมุดเล่มสีเขียวกันนะคะ วันนี้คุณครูจะสอนเด็กๆในวิชาภาษาอังกฤษนะคะลูก คุณครูจะให้เด็กๆวาดภาพตามคำศัพท์ ก่อนอื่นที่เราจะวาดภาพเราไปเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนเลยนะคะลูก มาดูคำแรก C A P cap หมวกแก๊ป คำที่2 T A P tap ก๊อกน้ำ คำที่3 M A P map แผนที่ คำที่4 C A R car รถยนต์ คำที่5 J A R จาตุ่มน้ำ คำที่6 C U P ครับถ้วยกาแฟก็ได้นะคะลูก เด็กๆก็ได้เรียนรู้ไปคำศัพท์ใหม่ทั้งหมด 6 คำ เด็กๆไปดูการบ้านของเราเลยนะคะ การบ้านของเราก็เหมือนเดิม วันคุณแถวแรกเด็กก็เขียนวันที่ แถวที่2ที่3เด็กๆก็เขียนหอนออึงอหนึ่งไม่เอก1ถึงสออีบอ10นะคะ ต่อมาเด็กๆก็เขียนโจทย์วาดภาพตามคำศัพท์ และเด็กทำตามตัวอย่างที่คุณครูส่งให้ดูเลยนะคะ ลูกบรรทัดสุดท้ายเด็กๆเขียนชื่อ เด็กๆเขียนไปท่องไปให้ตัวตรงเต็มบรรทัด และวาดรูปให้สวยงามนะคะ วันนี้คุณครูสุก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเราจะมาพบในวิดีโอหน้านะคะ เด็กๆดูแลตัวเองด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ อย่าออกไปเที่ยวเล่นไหนนะคะ บ๊ายบาย